ฟ้าข้าวจ้าวโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใสมาเร็วมาวิ่งมาไวไวมาหาพ่อมาเร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ชื่อข้าวจ้าวไม่ได้เรียก
เอ้า งั้นหนูวิ่งมาทำไมวะวิ่งกลับดีกว่า
อืม ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน
กับเลี้ยนแฟนคลับของข้าวจ้าวเด้อครับพี่น้องตอนนี้ข้าวจ้าวได้จำหน่ายอาหารหมาอาหารแมวและของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมายถ้าพี่ๆอาหารกำลังสิหมดสามารถสั่งซื้อกับข้าวจ้าวได้เด้อครับแบบออนไลน์เว็บไซต์ เค เจ เพท ช็อป ดอท คอม หรือจะแอดไลน์สั่งกับข้าวจ้าวโดยตรงได้ที่ แอท เจ เอ โอ เก้าเก้า หรือทางบ้านเพจก็ได้ครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับอุดหนุนมากลางได้เด้อครับ
อืมก็ตื่นเช้าเลยวะ อืม เมื่อวานหลุดออกจากบ้านไปครับหลุดไปสามโต เหตุการณ์ที่หลุดนี่บ่ยากครับเดี๋ยวบ้านมานอนห้องนี้ครับบัดนี้ อ่า ผมเอา
ไปเรื่อยๆอย่ามาอยู่กับผัวเขา ไป ไปเลย
แม่มันตัวสีขาวเลยบัดนี้
ไอ้ข้าวจ้าว
อย่ามาเอิ้น เมียอยู่อยู่
ไอ้ข้าวจ้าวไปเด้อไปเด้อ ไปอย่ามาอยู่กับผัวกูไป
โอ๊ยจีรักจากมาหามึงไหม
ไป อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันไปเลยนะกลับมาทางไหนไปทางนั้นเลยมาทางไหนนะ เห็นว่าไอ้ข้าวจ้าวไม่เข้ากินบ่จ้าหนูหิวข้าวจ้า
อย่าไปลูกเขาไปนั่นบักเหนียวนี่
มึงคือกันอะไรอยู่นี่ เห็นไม่ยิ่งมาเลยเลยนี่ ไป หนีเลย จะมาอยู่กับผัวกู ไปเลยนะมาจากไหนกลับไปเลยนะเลยนะไป เดี๋ยวก็ตบหน้าเราใช่เลยเนี่ยไปเลย ไป ไปผัวกูเห็นเจ้าสู้อยู่มึงเห็นหนีบ่ได้ปกตินะ
อย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาให้เมียกลับก่อน
แต่ใจอีใบเตยเราอันนี้อีไม่มาเสยบ่นี่ ไปเลยอีขาวมึงอ่ะ เฮ้ยขาวกับขาวมาเต็มตัวกูยังขาวกว่านี้อีก เฮ้ย ไป ไปก็เฝ้าไปแล้วเดี๋ยวผัวกูมาก่อนแล้วกูยากอีกกูอีกบ่นี่เดี๋ยวมันก็มาอกหักอีก
โอ้กูคือรอเจ๋วะโอ้ยนายกูนี้โอ้ยกูคือนายความรอจากของแต่เบ้งนี้โอ้ยกูจะจู้ความรอเบ้ง
อืมนั่งก่อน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 
ไปเด้อไปเด้อ
เฮ้ยกูคือรอแต่ว่า ทั้งแรงทั้งเศร้าผู้สาวกับมาหาโอ้ยอย่าเกิดมาผู้ให้แต่ว่าโอ้ย กูรอมาเบ้ง
เขาคว้า ตีมันตาย ไปเล่นที่อื่นเลย คนหล่อเขาจะคุยกันโอ๊ยอย่า ชอบตีนะ บักดำเจ้าบักดำนี่ผัวอีใบเตยเจ้าเจ้า ผัวอีใบเตย
ใจ ใส่ เขาไปแล้ว มึงก็อยากโอ้ยอีเพอเวอร์เกือบมึงจะอยู่ซื่อๆนั่นเป็นอย่างเดียวนี่ห้วย โอ้ ไอแม่นมึนกักเศร้า กูจีศูนย์ได้บ่นี่ห้วย โอ้กูบ่ได้ผู้สาวย้อนมึงนี่ล่ะ ขัดขวางความรักกูขัดอีมันหัวใจโอ้ยโอ้ยโอ้ยตำนั่นโอ้ย โอ้กูเอ็นเขาเปียงเลยบ่ได้โอ้ดูกสวงกู โอ้
มึงก็กันบักเจ้า อย่ามาเด้อปะนี่มึงผัวพี่ได้อน้องผัวพี่ได้อน้องขอลองอย่ามาซูน
ก็ฮักเมียคือเก่าแหละเบิ่งโอ้ยโดนบรรยากาศคือเก่านี่หอมคือเก่าแหละเมียน่ะ ถ้าเป็นห่วงเขาแหละเฮ็ดได้หึงเงินจะนี่แหละ
พี่ข้าเจ้าจะไม่เจ้าชู้จัง แล้วจะไม่เจ้าชู้จัง
กูรอเนาะ อืม ไปดีกว่านายความรอเจ้าของเว้ย พอกันพี่น้องมื้อนี้นายความรอไปด้วย